สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะกินแกงหน่อไม้กันนะคะ เราจะใส่น้ำปูนะเออพอดีว่าพี่สาวแกงมาให้กินนะหน่อไม้สดๆนะคะนี่ค่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวมาดูนะคะเดี๋ยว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 วันปรับกล้องให้ดูอีกทีนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้นะหน่อไม้แกงหน่อไม้นะคะก็จะมีใส่ เห็ดหูหนูด้วยนะคะนี่ค่ะ พอดีว่าเอามาจากต่างจังหวัดนะเขาก็เลยไม่ได้ใส่ชะอมให้เขาว่ามันจะเสียไวนะคะเขาก็เลยไม่ได้ใส่ให้นะมันซื้อมาเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้ใส่นะคะ ชะอมนะคะ นี่ แล้วเราก็มีน้ำปูนะคะนี่ค่ะน้ำปูนะ เราจะใส่น้ำปูกันเออเปิดยากเปิดเย็นนะคุณผู้ชมโอ้มือมันก็ไม่มีแรงนะนิ้วล็อกนิ้วล็อกนะ นิ้วล็อกไม่หายสักทีนะ เออสงสัยต้องไปเอาส้อมนะ นี่ใส่น้ำปูนะนี่นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปเอาส้อมแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะน้ำ เออส้อมส้อมนะไม่ใช่น้ำปูนะน้ำปูใส่อยู่แล้วเนาะเออนั่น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 ค่อยๆนะคะ นี่แล้วก็คนคนลงไปนะคะนี่ค่ะทางเหนือเขาก็จะกินแบบนี้นะใครที่ว่ากินน้ำปูไม่เป็นนะคะ นี่แล้วเราก็เอามายำหน่อไม้ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็เอาไปใส่ส้มตำก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ตำส้มโอนะคุณผู้ชมคะเคยกินไหมตำส้มโอใส่น้ำปูนะอร่อยมากๆเลยนะคะ เอออยากได้ส้มโอเปรี้ยวๆมาตำให้ดูสัก หน่อยเนาะโอ้เนาะไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะลืมไปแล้วนะการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะเคยกินอยู่นะตอนเด็กๆนะคะ จนป่านนี้ก็เลยลืมไปแล้วนะ นี่ค่ะ และอันนี้ก็ไข่มันคั่วมานะ <laughs> คั่วใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซอสนะคะ และอันนี้ห่อนึ่งห่อนึ่งอ่าอะไรนะ อันนี้เป็นห่อนึ่งแอะหัวปี้นะคะพี่สาวส่งมาให้นะคะ นะคะ ก็ใส่หมูสามชั้นนะคะพริกแกงก็อาจจะคล้ายๆกันนะคะเป็นพวกอ่าพวกแกงแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกงแคหรือแกงอ่อมอะไรเงี้ยเขาจะตำคล้ายๆกันใส่ พวกมะขวงพวกอะไรด้วยนะ อืม ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ที่แน่เรากินอันนี้ดีกว่า แกงหน่อไม้เนาะ นี่ไงเขาก็มีบ้างแล้วเขาก็ใส่มานิดๆหน่อยๆนะใส่เยอะอาจจะ อาจจะทำให้เสียไวนะคะ อืม เขาจะทำน้ำแบบเข้มข้นเลยนะคะ อืม มามามาเห็ดด้วยมาเห็ดด้วยเห็ดด้วย เห็ดด้วยนะคะนี่ค่ะมาค่ะนี่ กินด้วยกันค่ะ ใกล้ไปไหมใกล้หรือไกล เออทำไมกล้องมันมัวมัวหรือว่าไม่ได้เช็ดเลนเนาะอืมนี่ค่ะ อืม มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ข้าวเหนียวมันอยู่นอน <laughs> มาค่ะคุณผู้ชมค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่อันนี้อันนี้ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บที่เอามาจากหม้ออ่าตลาดนัดเมื่อวานนะคะแล้วก็ได้มังคุดมาด้วยวิ่งไปซื้อมังคุดอีกทีหลังนะคะ สองโลนะคะ แต่อันนี้ไปซื้ออีกเจ้าหนึ่งสิบห้าบาทไม่กล้าซื้อ <laughs> เขาบอกว่าเลือกไม่ได้ไงก็เลยไม่ซื้อนะก็เลย ไปที่ร้านยี่สิบเขาเลือกได้นะคะก็เลยไปร้านนี้นะ มะม่วงปอกไปลูกเดียวนะคะ ปล่อยให้มันสุกอีกนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ อุ่นอีกแล้วนะคะอุ่นไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะ ข้าวเหนียวบางคนเขาก็ปั้นแบบ แน่นมากๆเลยนะก่อนที่เขาจะกินนะ กินก็ไม่ต้องปั้นอะไรมากมายหรอกแค่พอดีก็พอนะคะ กินแกงหน่อไม้กันนะคะคุณผู้ชมคะ แกงหน่อไม้อร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ยแกงแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ อันนี้แกงหน่อไม้แบบล้วนๆเลยนะคะ อืม หอมกลิ่นน้ำปูนะคะ หอมกลิ่นมะข่วง มะข่วงกับมะแข่นคนละอย่างนะ มะข่วงจะเม็ดใหญ่กว่านะคะมะแข่นจะเม็ดเล็กๆนะคะ เขาจะนิยมเอาไปใส่ลาบนะมะข่วงเอ้ยมะแข่นนะแต่มะข่วง เขาจะมาใส่แกงนะคะ แต่บางคนเขาก็ใส่กับลาบด้วยก็มีนะบางคนนะคะ มะข่วงเม็ดใหญ่ๆอ่ะที่มันเคยถ่ายให้ดูอ่ะ ไปดูคลิปได้นะที่ว่าไปเอ่ออะไรฮะ ไปตลาดเอ่อ ที่น้องไปน้องย่าป้องอะค่ะนั่นแหละ น่ะ มะข่วงอะ ทางนี้เขาเรียกว่าใบพริกพานอ่ะอืมผักผักอะไรฮะพริกพานพริกพานใช่ไหมอืม ใส่เยอะๆหอมหอม เข้ากันกับหน่อไม้นะ อืมกินเผื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาเด้อมาเด้อ อืม แกงล้วนๆไม่ใส่หมูนะคะแกงหน่อไม้นะแบบบ้านๆนะ เนี่ยค่ะชอบกินแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะชอบกินแบบนี้นะคะ ไข่นี้มันก็กินมาแบบเออทำมาแบบ เอามาแก้เผ็ดกับแกงหน่อไม้นะเพราะว่าพี่สาวเขาทำเผ็ดมากๆเลยนะคะ ก็เลยคั่วมาเผื่อว่าเผ็ดมากๆนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ แล้วก็เขาก็ทำเค็มด้วยนะ เติมน้ำเอานะนี่มันเติมน้ำแล้วนะคะ เติมน้ำแล้ว ไข่คั่ว มังคุดใจดีทุกลูกเลยนะคะเลือกเอานะ เมื่อวานซื้อมา โลยี่นะ เมื่อวานมันนั่งกินอันเก่าไปประมาณหนึ่งกิโล คือว่า เรารู้ไงเพราะเราชอบกินไงเออเรารู้ไงเราชอบกินก็เลยเอา มังคุดมาอีกนะเออมา เอามาอีกคือว่าเดี๋ยวไว้กินวันต่อไปนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปกันเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าครั้งต่อไปเราจะกินอะไรนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะไปเจอกันนะคะชีวิตของคน YouTube ก็เหมือนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะไม่มีอะไรมากมายนะคะก็เราก็จะถ่ายทำ ชีวิตประจำวันของเราให้ดูนะแล้วเราเราก็จะไปตลาดไปโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันนะคะก็มีประมาณนี้นะว่ามีอะไรมาฝากบ้างนะคะคุณผู้ชมคะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ